สวัสดีครับ วิ่งเล่นวันนี้นะครับ เป็นเช้า long run สี่ week สุดท้ายก่อนที่จะไปแข่งนะครับ half marathon วันนี้ ตีสี่สิบสองนาทีครับ เราอยู่ที่เดิม เซเว่น อีเลฟเว่น แถวบ้าน รับดิวรับเอ็กแล้วเรียบร้อยนะครับน้องโอ๊ตเดี๋ยวขับรถตามไป เติมเตรียมน้ำแข็งแล้วก็เกลือแร่ก่อนนะครับ แล้วก็จะเดินทางไปที่มหิดลศาลายากันนะครับ ก็วันนี้เรามีนัดซ้อม ยี่สิบ กิโลเมตรนะครับ วันนี้เดี๋ยวมีทีมจากบอลทุรันไว้ด้วยนะครับ อีดิทบอล อีดิทอ้อม แล้วก็เพื่อนๆนะครับ ไปวิ่งด้วยกันนะครับ ก็จะมีหลากหลาย pace ในการวิ่งนะครับ ก็ตามเป้าของแต่ละคนที่จะไปแข่ง half วันที่ สิบแปด สิงหานะครับ ส่วนพวกเราก็พยายามจะยืนพื้นอยู่ที่ประมาณไม่ไม่น่าจะห้าครึ่งนะครับ ประมาณห้าครึ่งในระยะ ยี่สิบ กิโล กับ route ที่มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายานะครับ ก็เป็น route ถนนในมอนะครับ มีต้นไม้ถนนเรียบนะครับ น่าวิ่งนะครับ ก็เป็นการซ้อมยาวครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ ที่เราจะซ้อมกันก่อนแข่งนะครับโอเค เดี๋ยวก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่มหิดลศาลายาครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่มหิดลศาลายาแล้วนะครับ มาถึงแล้ว อ้อมก็มา อ้อมบอลก็มาถึงแล้ว ทีม บี ทู อาร์ ก็มาถึงแล้วครับ อันนี้ก็มีฝนลงมานิดหน่อย แต่ไม่น่าจะหนักครับ เพราะว่าตกไปแล้ว เมื่อคืนน่าจะตกไปเยอะแล้ว มีพื้นเปียกแล้ว เราก็มาเป็นจุด station ที่เดิมนะครับ อยู่บริเวณด้านหน้าคณะวิทย์คณะวิศวกรรมศาสตร์ ตึกแดง หน้าตึกแดงนะครับ เป็นโซนหน้ามอ ฝั่งตรงข้ามก็คือถนนพุทธมณฑลสายสี่นะครับ ด้านหน้ามอเลย นี่คือถนน ถนนในมอ ที่เวลาเรามาวิ่งอ่ะ ก็จะใช้รูทเนี่ยที่แข่งแข่งวิ่งนะครับ ก็จะเป็นรูทถนนตรงนี้ แต่เราก็อาจจะมีลงวิ่งวิ่งลงถนนบ้างนะครับ แล้วก็วิ่งบนถนนคนเดินในมอบ้าง อ่ะก็จะเป็นรูทของวันนี้นะครับ ตอนนี้เรามาครบละโอ๊ตมาแล้ว โอ๊ตขับรถมาเองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีน้องมิ้งแฟนแฟนน้องดิวมาด้วยมั้งเดี๋ยวเอาเสื้อให้เขาก่อนพร้อมไหมครับโอ๊ต พร้อมครับ <laughs> พีตาเลยนะครับเดี๋ยวหยิบของก่อน ครับตอนนี้ก็ jog warm นะครับ เดี๋ยวจะเริ่มแล้วในอีกไม่กี่นาทีนี้นะครับ นี่เรามาครบแล้วโอ๊ตก็มาแล้ว ตอนแรกนึกว่าโอ๊ตจะไม่มาด้วย อันนี้ก็มีฝน โปรยปลายนิดหน่อย ให้รู้สึกเย็นสบายครับ อากาศแบบนี้ดิวชอบ อุโมงค์ต้นไม้ครับ
ทรมานนะเนี่ย
แต่เพิ่งคิดไปก่อนที่ วันนี้จะมืดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้เรา jog warm เสร็จแล้วครับหนึ่งกิโลนะครับบอลก็กำลังไป jog อยู่
ออกเส้นหลังไปเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราก็เดี๋ยว stride นิดหน่อยนะครับเพื่อเป็นการกระตุ้น กล้ามเนื้อคุณความพร้อมในการที่วิ่งออกไปที่ pace ห้าครึ่งนะครับไป ดิวกัน
งาน ไม่รับเลยเนี่ย
เราก็พร้อมแล้วนะครับ
กล้องเยอะจังเลย
ไปฝึก
โอ้
ซ้อมเลยเนี่ยไม่น่าอายนะ
กล้องตัวนี้เลยครับ
พอยังอ๋อไม่ได้เหรอ
แนะนำตัวฮะแนะนำ
อันนี้บี ทู อาร์ นะครับสมาชิก บี ทู อาร์ นะครับอ่ากับวิ่งเล่นนะครับมาด้วยกันวันนี้สรุปว่าเราไปห้าครึ่งด้วยกันหมดเออ
ดีค่ะ ใช่ จะได้ไม่เหงา
เพราะตอนแรกมีสี่ครึ่งคนเดียว
ใช่ปล่อยปล่อย
คนเดียวเหงาเลย
ถอนเลยเหงานะครับเดี๋ยวไปด้วยกันนะครับก็สรุปว่าเราวิ่ง
เขาไป
สองจุดเจ็ด นะ
เออ
ใช่
สองจุดเจ็ด ก็คูณรอบเอาเท่าไหร่ให้ครบยี่สิบนะครับแล้วก็โฉบน้ำแถวๆนี้หน้ามอ
ใช่
น้ำบอกน้ำเพียบเลยฉบไปเถอะ
<laughs> โอเคนะครับถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปกัน
ไป
จี พี เอส พร้อมไหมครับทุกคน
พร้อมไป
พร้อมนะครับไป
ประมาณประมาณ
ห้าครึ่ง
ใช่
อ่า
โอเคบรรยากาศปล่อย
ไป
ห้าครึ่งถ้าบอลจะเผื่อให้จิบน้ำอาจจะต่ำกว่าห้าครึ่งหน่อย
ตัว ใช่
ให้พี่เขามายิงปืนสตาร์ทให้
ใครจะจิบน้ำหยิบมา โฉบมาก่อนไอ้วิ่งน้ำมาก่อนเลย
นะครับโอเค
ให้พี่เขามายิงปืนสตาร์ท
เออ
ยิงปืนสตาร์ทให้หน่อย
ให้หน่อย พี่นั่งเหงาอยู่
เอาเหรอเอาเหรอเขาบอกว่ารวมตัวทำอะไรกัน
ไม่มีงาน เออ
เอาประธานประธานเปิดเปิดครับเปิด
ภาระ
ไปทุกคนพร้อมไหม
ลืมไปพอมันเลี้ยว
ทุกคนพร้อมไหมครับ
ทุกคนพร้อมไหม
เลี้ยวจะขึ้นอีกที
ไป go
บาย จี พี เอส ใครตรงสุดครับ เฮ้ยต้องอ้อมแล้วนาฬิกาใหม่สุดอะ
ทั้งทีม
เอาละ
ของสี่ห้าด้วยกันของ
วันนี้เรา
เก้าหก
เอาเก้าหกห้า
เก้าหกห้าหมดเลย
มั่วมาก
ตายแล้ว
การวอร์มฮะ
ตายเลยพวกเรา
top
วอร์มแบบพักผ่อน
top top สุดใน Forerunner แล้วเก้าหกห้า
เออเออใช่ ทั้งทีมอ่ะ
นี่ระวังลื่นกันหน่อยนะครับ ทางโค้ง มาแล้วครับมากัน
ไปอารมณ์เหมือนโฟคิงเลยนะ
เป็นวันแรกที่เราดูได้วิ่งขบวนใหญ่นะ
เนี้ย
ที่ไม่ใช่งานวิ่ง
โล่แตก
แต่ช่วงนี้ก็จะมืดๆหน่อยนะตั้งแต่ สิบโลแรกมั้งน่าเองนะ ก่อนสิบโลแรกก็จะมืดๆหน่อย นะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวถ่ายเป็นระยะอันนี้ไปวิ่งไปก่อน
แสดงว่าถ้าวิ่งตามเสียงรองเท้าพี่ได้รอบขาร้อยแปดสิบเลย
นี่ โอ๊ตดิว
คือวิ่งในหมู่บ้านไปได้
ค่อยๆไปนะครับ
ตรงที่รอบขา
นี่มันสี่สี่ห้านะเว้ย
อ๋อเหรอ เรา
นาฬิกาเพี้ยนหรือเปล่า
แถวๆนี้แหละ
ว่ายาวใช่ไหมครับยาว
ยังตรงนี้มันชอบเพี้ยน ก็มืดด้วย
มาแล้ว
โอ๊ตโอ๊ตมาแล้ว
ไลดูดูมาแล้วให้เขางง
นี่ครับหนึ่งกิโลครับ
ห้าสี่สอง
เอากันเป๊ะ ครับหนึ่งกิโลเมตรผ่านไป ห้าสี่ศูนย์บ้างสี่สองบ้างสี่ห้าบ้างนะครับกิโลแรก ถือว่าเป็นการวอร์มไป
โคตรเท่
เดี๋ยวก็ปรับความเร็วไปครับ ให้ลงมาห้าสามศูนย์ ไม่เกินห้าสามศูนย์ อันนี้อยู่ตรงเส้น ด้านหลังมอนะครับแถวสนามฟุตบอล โซนที่จัดงานวิ่ง สองกิโลเมตรแล้วครับ ทำการห้าสามศูนย์พอดีเมื่อกี้ กิโลเมตรที่สอง
มาแล้ว
ใคร
โค้ด
โค้ดที่ไหนวะ
โค้ดโค้ด
โค้ด นะครับจิบน้ำ รอบแรก
ผมจิบรอบแรก
อ๋อไม่ได้จิบทุกรอบใช่
ต้า
โอเคโอเค
ไม่รู้ว่าเป็นคนหรือว่าเป็นอูฐ
ทำไมอ่ะ <laughs> จิบน้ำเยอะ
เวลาเขาเวลาเขาซ้อมกันทีอัลต้านี่เขาแบบ
อย่าเรียก
เขาวิ่งกัน ห้าเค แล้วก็
อ๋อเขากินน้ำอ๋อ
น้ำที
อ่า
บางคนสิบเค
สายสายวิ่งยาวอืมอืม
โอ้จิบนิดเดียวไม่รู้ เป็นคนหรืออูฐ
อาจจะตุนมาเยอะแล้ว
ในสู่รอบที่สองฮะ
ไปครับ
เราจะวิ่งกันทั้งหมด เจ็ดรอบแล้ว
ประมาณ ประมาณเจ็ดรอบ
รอบเจ็ดรอบ
ตอนนี้โอ๊ตขึ้นมาตีคู่ pacer ของเราแล้วครับ pacer ห้าสามศูนย์ของเรา
โอ้ย
ข้างหลังเขาก็สัมภาษณ์กันอยู่
ที่
เราดูคนนำ
แปดเนาะ
เอกนำให้ครับ
ลงพร้อมได้ไหมลงครับโอเค
นิ่งๆห้าครึ่งไป น่าจะได้ตลอด
เจอกันฮะโอ้ยอด เพราะตอนนี้เราใช้กล้ามเนื้อ
ตอนนี้หกกิโลเมตรแล้วครับ
ในการสันดาปออกซิเจน
pacer เราก็คือ
พอออกซิเจนในกล้ามเนื้อมีน้อย
X โอ๊ตสองคน
เราจะยิ่งล้าลงเรื่อยๆ
หกกิโล กลุ่มผู้นำ ตอนนี้เพจเท่าไหร่ของของบอล
ไอ้ห้าสองห้า ห้าสองห้า
อ๋อสองห้าครับ ประมาณนี้
กลุ่ม elite วิ่งเล่นฮะข้างหน้า โคตรโหดเลย
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น โอ้โห พูดคำว่า elite ไม่ได้ครับขามันไป
โอ้โหได้แล้ว โอ้ไม่ได้ไม่ได้
นี่ในหมู่บ้านตอนซ้อมนะ
elite
พูดคำว่า elite นี่แบบ elite นี่ขาสั่นเลยตับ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 เลย
เอาเป็นรอบท้ายแล้วกันนะ
ได้ รอบท้ายเดี๋ยวเจอกันนะโอ๊ต เฮ้ย
เฮ้ยเขามีชื่อย่อด้วย
ของอะไร
โอ๊ตร้อยโล
โอ๊ตร้อยโล เฮ้ยไม่หมวกโอ๊ตเข้ากับเสื้อเลยวะ มีอีกสักสามใบไหมโอ๊ต อ๋อเหรอ ไปครับ รอบหน้าก็เติมน้ำ เติมเจล อันนี้ อันนี้เจ็ดกิโลเมตรแล้วครับ เริ่มมีแสงสว่างแล้ว ข้างหลังเป็นไงบ้าง อ่ะกดถือกล้องหน่อย
ผมต้องถือไง
ถ่ายตัวเองด้วยดิถ่ายตัวเองด้วยดิมือขวามือขวาเออ
เหนื่อยครับ
พูดด้วยสิพูดพูดด้วย
เหนื่อยครับ โค้ชพามาทำอะไรไม่รู้ครับ
มีรถซ้ายมือนะ ไปก่อนไปก่อน
ไปเลย เดี๋ยวเขาคิดว่าเขาโบกแท็กซี่เขาเลย เนี่ย วันลำพังวิ่งก็เหนื่อยอยู่แล้ว เอาพี่เอ็กซ์ ผมเหนื่อย
แบ่งกัน อ่ะเอกไป
โอ้
เออที่สบายขึ้นเลย
ขบวนเรายาวจริงๆครับ เมื่อยเลย
ครับขอบคุณครับ
ลงมือนะครับ
น่ารักจัง
นะ
บอกเตือนเราด้วย
อัดไว้อัดไว้
ไม่แต่ก่อนนี่จะต่อต้องมีไล่นะ
อยากเห็นพี่มาไง
ระวังลื่นระวังรถ ยังไงครับยังไงนะ
เราถ่ายคนข้างหน้าเก็บไว้ คนข้างหน้าทำอะไรครับ ฮะ
หน้าเขาเก็บภาพบรรยากาศ
ถ่ายรูป
เก็บภาพบรรยากาศ
ถืออย่างเดียวแม่งไม่พูดอะไรด้วย แม่งเจตนา
เจตนาอะไรครับเนี่ย
เอาหน้าเอาหน้า
นั่นกล้อง GoPro หรือกล้องอินฟราเรดครับ
นี่
GoPro GoPro
GoPro นะ
นักศึกษานะฮะนักศึกษา
วันนี้เขามีรับน้องด้วยครับ สิบเอ็ดกิโลเมตรแล้วใช่ไหมโอ๊ต
ใช่ครับ
สิบเอ็ดโลแล้วครับอีกแค่เก้ากิโลเมตรเท่านั้น เก้ากิโลเมตรเท่านั้น
ใช่ ตั้งเก้ากิโลเมตร
<laughs> สบายใช่ไหมโอ๊ต แล้วเพื่อนอีกคนนึงเอาไปไหนน้อง ที่แบบเบาจัดอ่ะ
เราจัดครับ เราวิ่งเบาๆแล้ว
เฮ้ย
ตอนนี้
ไม่เห็นดิวแล้ว
เคยมองพวกออโต้ไว้
ก็นั่งรออยู่
โอ้จริงเหรอ
แต่ก็ตัดใจกัน
ตาม
<laughs> รอนานไปเปล่า
ดีไซน์ไม่ได้
ดิวบอกเหนื่อยครับ
เพราะว่า มันเสียวคอแห้งมาก
จำพัน
อืม
เออเบิ้ลได้อะไรได้
อันนี้มาถึงโซนหน้ามอแล้วครับ ประมาณสิบเอ็ดกิโลเมตร รอบนี้ไปต่อนะไม่จิบใช่ปะ หรือจิบ เอ็ก จิบน้ำบ้ารอบนี้
รอบนึงสิ
อีกรอบหนึ่งเหรอ
เดี๋ยวมีสิบก็ได้ แต่ล้ากันก่อน
เอาแล้วเขา
บอกเจ็บแล้วกดทุกเม็ด
ร้อยเก้าสิบ
อ่ายังไง ไม่แต่ heart rate max heart rate เขาสองร้อยห้าสิบแล้ว
สองห้าห้า
บอกไม่หมด บอกไม่หมด
สองห้าเต็มแม็ก
เออ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวว่าจิบน้ำเบาๆแล้วก็ไปต่อ มาเร็ว พร้อม
ไม่ไปแตกแล้ว
อะไรวะเนี่ย
ตามกันรอบเดียวแตกเลย
เอออะไรวะเร็วไปเหรอ
ห้องน้ำ
อ๋อก็เลย
พอห้องน้ำออกมาเล็กไม่ขึ้น
อ่าอ่า
จบข่าว
อะไรวะอ้อม เฮ้ย ไปต่อครับ
อันนี้รอบที่ห้า
รอบที่ห้า
โลที่
ประมาณสามรอบนะ
ประมาณจะสิบสอง
อ่า
สิบเอ็ดโลห้าหัวลากยังเป็นเอ็กคนเดิมฮะ คนดีคนเดิม
คนดีคนเดิม ไม่วิ่งช้ากว่าเดิมด้วย
จบชั่วโมงห้าสิบ
จะพยายาม ถัวเฉลี่ยให้ห้าครึ่ง
ชั่วโมงห้าสิบ
ไปครับไป ตอนนี้จะเข้า สิบเจ็ด กิโลเมตรแล้วครับ เดี๋ยวข้างหน้าก็แวะจิบน้ำแล้วก็ยาวหนึ่งรอบ สามโล ครบยี่สิบ ไปด้วยกัน ตอนนี้เหลือสามคน กลุ่มนำโอ๊ตน่าจะเกินร้อยเมตรแล้วครับ ไปไป นี่ไง ห้าหนึ่งสี่ ไปครับเผื่อเขาเผื่อให้จิบน้ำนะครับ ไปครับไปจิบน้ำกัน ครบแล้วครับตอนนี้ มีคนทำภารกิจ ยี่สิบ โลสำเร็จ สาม คนนะครับ
ผมมาหนึ่งในนั้นอ่ะ
โอ้ย ใครนะ
ผมหนึ่งในนั้นครับ
หนึ่งในนั้นเลย โอ้โห
ใช่ครับ
หนึ่งในนั้นที่วิ่ง ยี่สิบ โล
สิบสิบโลครับ
ส่วนสองคนนี้ครับ หัวลากเราครับ X ยี่สิบ เราไม่ได้ถ่ายเพราะลืมมาแบตลงมาจากรถครับ ควันหาอยู่ตั้งนาน ไม่มี X ก็จบที่ชั่วโมง สี่สิบเก้า กับ สิบ กว่าวินะครับ ส่วนผมก็ชั่วโมง ห้าสิบ นิดหน่อย วิ่งส่วนโอ๊ตก็ชั่วโมง ห้าสิบเอ็ด ใกล้เคียงกันนิดหน่อย
นาฬิกา
ห้าหกครับ
จะตีเป็นชั่วโมงห้าสิบไปเลยครับ
ห้าสิบหก
ใช่ครับ
ยี่สิบโล ห้าสิบหก
สิบเคครับ
ขยี้
ถ่ายรูปกัน
ไปไปถ่ายรูปกัน
วันไปเอากล้องหนู
พร้อมเป็นไงบ้างครับวันนี้
ขี้
โดน
แพ้
แตกครับ
ขยี้ โดนขยี้คาบ้าน
แพ้ค่ะว่านะแพ้ค่ะ
พ่อมา
เชิญไปสายสองได้ไหมอ่ะ
เออ เนี่ยพอกันเลยกับสองคนเนี้ย
เพราะไม่ พอมันมีคำว่า test ปุ๊บ กดดันทันทีอ๋อเอ้ยทำไมท้องมันมวนวะอย่างเงี้ย
ตื่นเต้นเลย มันเป็นอะไรวะ เออ
เข้าห้องน้ำเลย แล้วมันก็เร่งไม่ขึ้นแล้วอ่ะ
เอาเหรอ
อืม แล้วออกมาอ้าวไม่มีใคร
หมดเลย
อ้าวสวยแล้ว
อืม ไม่มีใครรอแล้ว
<laughs> เอาใหม่พรุ่งนี้ซ่อม
เอาใหม่นะ ก็ไปเจอกันวันงานเลย
เอส สี่สี่ศูนย์ใช่ไหมกับโค้ด
อะไร สี่ร้อยเมตร
อ๋อพรุ่งนี้โค้ดเอสสี่สี่ศูนย์เนี่ย
พรุ่งนี้ซ่อมอะไรพรุ่งนี้ซ่อมอะไร
ซ่อมอันนี้แหละ
เอาเหรอ
ข้ามไม่ได้เออ
อ๋ออืม
เพราะมันเป็นการ test เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาใหม่
แต่ไปวิ่งสายสองได้ ถ้าสายสองอ่ะ
ใช่ใช่
คุ้นไง
ได้ มันนอนน้อยด้วย เมื่อคืนเกือบห้าทุ่ม
อ่าดีแล้วแหละ
อืม
เอาใหม่พรุ่งนี้ได้พรุ่งนี้ได้
ถ้าได้พักวันเสาร์น่าจะได้
โอเค ไปถ่ายไหน
น้องคนสูงสูงอ่ะ นอนสองชั่วโมงเอง
โอ้โห แล้วเขาวิ่งได้กี่โลเมื่อกี้
วิ่งได้สิบสิบห้าโล ก็เก่ง
เก่งแล้ว
เก่งเก่ง
แล้วนะ
โอ้โห
นอนยังไงสองชั่วโมง
แล้วยังอุตส่าห์มาด้วยนะ
ดีไม่เวียน
เออ ยังสามมา วินัยวินัย
อันนี้เขาจะขับไปถ่ายนู่นปะเขาจะถ่ายที่ไหน
ไม่ไม่ถ่ายนี่แหละบอกว่าเอาตรงนี้แหละ
ถ่ายนี่ อ๋อโอเค ไปเอากล้องอยู่
เดี๋ยวแบบถ่ายด้วยกัน
โอเค
ไปเอารถอยู่เอ้ยไปเอากล้องอยู่
ได้ได้ครับเอายืดก่อนแล้วยืดก่อนยืดรอ
เมื่อเช้านะครับตื่นตีสามเลยนะฮะ
ที่สุด
ลูกลูกเฉลิมครับแม่ลูกแม่ชื่อฉลวยครับเมียด่าไอ้หัวมึงตื่นมาทำอะไร
โอ้โห เตรียมมาแล้วเนี่ย คุณให้คะแนนเท่าไหร่ครับกับ ความเตรียมพร้อมของเขาในมุกนี้
คนที่แตกไหมที่แตก
ไม่ไม่ครับ
ให้เก้าจุดเก้าเก้า
โอ้โห
อ้าวงั้นมีเราสินะแตกอ่ะ ไปไปซ่อมไปซ่อม
แพ้อากาศชื้น
เออจริง หายใจไม่ออกจริง มันไม่เหมือนสายสองนะเพราะสายสองมันแบบ
อากาศไม่เปิดวันนี้
ใช่เนี่ยมันมีต้นไม้บังเยอะ
ต้นไม้มันเปิด อันเนี้ยไม่ต่างกับ เค ยู เลย
อ๋อ
ไปเค ยู ทีไรไปอย่างนี้ทุกทีมันหายใจไม่ได้
อืมอืม เหมือนจะดี
มัน
เออ
ได้ตามเป้านะฮะเร็วกว่าเป้านิดนึง
เงา
เร็วกว่าเป้าครับผม
ดาวเด่นดาวเด่นวันนี้เขาสัมภาษณ์ดาวเด่นอยู่
ดาวเด่นดาวเด่น
โค้ชเขาตั้งใจ
ดาว
หัวลา
ไว้
อะไรคะ
กละ
ให้วิ่งสองเพราะตัวผมก็ไม่เคยวิ่ง
ดาวจริงๆเขาลากจนครบเลยนะ
จริงเหรอสุดยอดเขาพักแป๊บเดียวเองนะ
เออ ใช่
ทั้ง
แล้วเดี๋ยวจะไปลองที่งานไหน
โฉบปุ๊บแล้วก็
ได้แน่
ไปลองที่งานตรงอาสาครับวันที่สิบแปดสิงหาเนี่ยครับ
ไปเลย อ่าเดี๋ยวดู
รวมพลคนดีของแม่
งานรวมพลคนดีของแม่
ใช่ครับผม
แล้วเจอกัน
ชื่องานยังจำไม่ได้เลยตอนนี้พวกเรา
สองสะพานสี่เที่ยวใช่ไหมฮะ
ไม่บีบมาก่อน
ใช่
คอนกรีตด้วยนะ
คอนกรีต
คอนกรีต
เดี๋ยวเจอกันครับ
มันจะเรียบๆหน่อย
ล้วนด้วย
อ๋อ
ไหมมันจะแบบเนียนๆหน่อยไหม
ขอบคุณครับ
เย
ไม่เนียน่เลยอืมไม่เนียนเลย
ไม่เนียนเลยเหรอ
สุดยอดครับสุดยอดที่สุด
หัวลากหัวลาก
สัมภาษณ์เด็ก
ไปไปเอากล้องมา
นักวิ่งขี้คุยผมหน่อยสิครับ
อย่าอย่าอายเขาอายเขา
อ่ะ เมื่อกี้บอลเขาสัมภาษณ์ เอ็ม วี พี แล้ว มาสัมภาษณ์นักวิ่งขี้คุยของเราหน่อยนะครับ
อายเขาเดี๋ยวเขาไล่กลับบ้าน ทำตัวเป็นปลาฟ้า
ดิวเขาได้มิงมาช่วย แฟนเขามาวันนี้ดิวครับเขาโชคดีครับได้แฟนมาช่วย
อ๋อมาช่วยลาก
เปล่าครับช่วยวิ่งช้า
อ้าวโถเอ้ย
ดิวเลยต้องไปวิ่งช้ากับแฟนนะครับ ก็เลยรอดไปกับตารางยี่สิบ ซึ่งก็ยังทำไม่ได้เหลือสุดท้ายก็คือ
พรุ่งนี้ต้องซ่อม
เหลือสุดท้ายคือเขาอาจจะต้องซ่อมก็ได้พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ต้องซ่อม ไปซ่อมในลู่เลย
เอาชอบวิ่งไม่ใช่เหรอ
ต้องต้อง
ไปเอาไปเอาลู่ที่
วัดโบสถ์
อ่ะ
ต้องซ้อมนะ อันสุดท้ายแล้วนะ ไม่มีแล้วนะลองรันน่ะ
นี่เรา วิ่งเสร็จแล้วถ่ายรูปเสร็จแล้ว
เมื่อกี้ถ้าไอ้อีกโลนึงก็มันยังเหลืออยู่
เอ่อ
แต่ว่าครบแล้วก็เลยอยากเดินเลยไง
ยังพอต่อได้ อัดมาแล้วเมื่อกี้ก็อัดมาห้าต้นๆแล้วครับล้อไอโลสุดท้าย อัดมาเร็วกว่าเดิมครับนี่เราถ่ายรูปไปเสร็จแล้วกับบอลนะครับถ่ายรูปกับทีม บี ทู อาร์ กับวิ่งเล่น
เบาจัด
เบาจัดเดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้ดิวก็ไปซ่อมยี่สิบโลครับเฮ้ย อย่าเลย
ยี่สิบยี่สิบพอ
อย่าเลย
เอานี้เอาเอาตักไปด้วยเพราะว่ามันต้องเติมไม่งั้นวิ่งไม่ได้เอา
วันนี้วันนี้ดิวอาจจะไม่พร้อมครับร่างกายไม่พร้อม นอนน้อยอะไรด้วยก็เดี๋ยวไม่ไรเดี๋ยวไปไปเก็บทีหลัง
ไอ้นี่ตอนตอนวิ่งสองซองอยู่
นะครับ โอเควันนี้ก็เรียบร้อยครับยี่สิบกิโลเมตร Quality Session ของเราก็ถือว่าทำได้ตามเป้าผม
อร่อยดี
กับ X
เอาโคราชมัน
โอ๊ตก็โอเคโอ๊ตก็ได้อยู่โอ๊ตก็ชั่วโมงห้าสิบเอ็ดก็ยังอยู่ในเวลา
น่าจะเปรี้ยวแล้วเผ็ด
เป้าหมายที่เราตั้งไว้นะครับวันนี้อาจจะเป็น
อันนี้ดีสุดแล้วโคราช
session ที่โหดค่อนข้างค่อนข้างโหดอยู่เหมือนกัน กับ pace ห้าสามศูนย์นะครับกับระยะยี่สิบโล จริงๆถ้าเราวิ่งวิ่งแข่งก็ยี่สิบเอ็ดโลก็ต่ำกว่าห้าสี่ศูนย์ ห้าสามห้านี้ก็ยังได้อยู่ในใน pace ในใน sub สองนะครับ แต่นี้ก็ยังว่าอยาก test ดู test ร่างกายของ X ด้วยก็โอเคครับถือว่าพอใจ พอใจสำหรับร่างกายของเขาที่ซ้อมมานะครับโอเคเดี๋ยวเราไปแล้ว อันนี้วิ่งเล่นก็เดี๋ยวหากินข้าวแล้วไปธุระต่อนะครับวันนี้ที่ไม่โดนสารยา
มีตังค์ก็ซื้อไม่ได้พูดนะ
อากาศ อากาศก็หลังฝนก็จะมีความชื้นหน่อยหายใจยากแต่ก็
มันข้อจำกัดเยอะ
ผ่านไปได้นะครับโอเค
จำนวนน้อยแล้วก็ต้องแย่งกันจอง
แล้วเจอกันไปละ